โอ้ ว้าว ฮัลโหล ทุกคน โอ้โห ดูนี่สิทุกคน นี่มันอะไรกัน นี่มันฝูงไดโนเสาร์นะครับ ตัวใหม่ของเรา วันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์สัตว์ป่า โอ้โห นี่เลยแม่วัว ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรทุกคน Cow เย่ นี่ โอ้โห สวยงามมาก สมจริงมากเลยทุกคน โอ้ นี่มันอะไรกัน โอ้ นี่มันเจ้าทหาร เจ้าทหารหาญ โอ้โห โอ้ย นี่มันทหาร Sir, yes sir. Sir, yes sir โอ้โห ทหารมาแล้ว ว้าว นี่ เฮ้ย เดี๋ยวให้มันเดินนี่ มันเดินได้หรือเปล่าวะ นี่ทุกคน ว้าว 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 มาแล้ว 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 นี่เจ้าทหารหาญ มุ่งหน้าไป เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ระยะ 50 เมตร ไปพร้อมกันทั้งหมู่ ไปได้ โอเคทุกคน นี่เลยเจ้าไดโนเสาร์คอยาว ว้าว นี่ไดโนซอรัส ไอ้นี่ตัวอะไรทุกคน ชื่ออะไร นี่ไดโนเสาร์ชื่ออะไร นี่ไดโนเสาร์สายพันธุ์เดียวกัน คอยาว โอ้ ตัวนี้สวยงามมากทุกคน ยังกะก็อดซิลล่าหรือเปล่า โอ้โห วัสดุดีมากทุกคน สวย วัสดุ ว้าว ไทรเซอราทอปส์ นี่ เจ้าไทรเซอราทอปส์ตัวนี้สวยมากเลยทุกคน โอ้โห วัสดุเขาดีมากนะครับ นี่ นี่ โอ้โห สวย เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน นี่ หันหน้าทางนี้ ว้าว มีอะไรอีก โอ้โห ตัวนี้ก็สวยนะครับ ให้ตายสิ ไดโนซอรัส ว้าว จิงโจ้ ดู มาแล้วทุกคน โอ้ ว้าว นี่ โอ้โห นี่มันกวางนี่หว่า กวางเรนเดียร์หรือเปล่า สวยงามมากเลย นี่ เดี๋ยวเจอเจ้าทหารหาญหน่อยเป็นไง เดี๋ยวทหารมาแล้ว ทหารมาแล้ว อุ้ย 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 ไปแล้ว ยิงเลย Sir, yes sir.
ต่อสู้กับเจ้าไดโนเสาร์ โอ้โห ทุกคนยังไม่หมดนะครับ มีของเต็มไปหมดเลย นี่มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย โอ้โห กินดีกว่า โอ้โห อร่อยมากนี่ เจ้าช้าง โอ้ elephant elephant นี่ช้าง อันนี้ยีราฟ ยีราฟ ว้าว สวยงาม มีอะไรอีก โอ้โห นี่เจ้ากวางเหมือนกันเลย โอ้โห สวยงามมากทุกคน เฮ้ย ทหาร โอ้โห เจ้าทีเร็กซ์ใช่หรือเปล่า จะมากินขนมแล้ว ว้าว ตัวนี้ก็สวยนะครับทุกคน สีเขียวสวยงามมากเลย ไดโนเสาร์เยอะมากทุกคน โอ้โห นี่มีตัวนี้ด้วย บินแล้ว วิว ฟุบ นี่ โอ้ ทุกคนเต็มไปหมดเลย ให้ตายสิ โอ้ นี่มันมีไข่ด้วย ข้างในมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาแกะไข่ดูดิ โอ้ย ไดโนเสาร์ นี่มันซากไดโนเสาร์หรือเปล่า นี่มีแต่กระดูกเลย ให้ตายสิ นี่มันฟอสซิลนี่หว่า แม่เจ้า นี่ไข่อีกใบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาแกะไข่ใบนี้กัน โอ้โห เหมือนกันเลย ให้ตายสิ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก โอเค ทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ